สวัสดีเด้อจ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะทุกผู้ทุกคน สวัสดีนะคะ พี่น้องเพื่อนๆทุกคนที่กับแม่ PoohDam คนรักเห็ดดำนะคะ จุงกะแม่เอาบองบนปูไปแต่ยายกรุ๊ปพวกเนี่ย Hello everybody วันนี้ดีใจมากๆค่ะ วันนี้ได้เห็ดดำเยอะ เบิ่งจ้ะพี่น้องเบิ่งสะอ่อนมันข่อยนี่จ้ะโอ้ยข่อยละโอ้ยเดี๋ยวนะใส่เบิ่งเลยจ้ะ นี่ นี่ เห็นบ่จ้ะ เดี๋ยวสิเอาส่งหน่อย เนี่ยจ้ะ อันนี้เริ่มเฒ่าแล้วเด้อจ้ะ เห็ดอ่ะ มันเริ่มสิเฒ่าแล้ว ตัดขาก่อนเด้อจ้ะ ขาก่อน มันสิบ่งาม นี่ ครึ่งกิโลคิดว่าจ้ะ น่าสิได้ครึ่งกิโล ถึงน้ำเนี่ยอันนี้ก็ตัดเอาเปื่อยแล้วเริ่มเปื่อยแล้วพี่น้อง มันเริ่มสิเปื่อยแล้วประสาทนั้นเริ่มละลุยเฮ้ยจ้ะไม่เอาสัตว์นั่นลุยเฮ้ยข้างนี้นี่โอ้ยอึบเริ่มนี่แล้ว เห็นบ่จ้ะมันบัง <laughs> อันตำแยมันบังเอาดอกขี้ไก่ต่อจ้ะท่านอันนี้จังไข่แน่อันนี้งามอยู่จ้ะอันนี้งามจ้ะสวยสวยสวยนะคะ สวยเลยสวยเลยแล้วไปทางนั้นจ้ะดอกนี้โอ้ยสั้นโอ้ยหลุดมา <laughs> หลุดมาเป็นอันนี้เลยจ้ะจังไรเนี่ยตัดขาตัดเลยตัดเลยชับชับชับข่อยดีใจแฮงพี่น้องข่อยได้เฮ็ดแล้วข่อยดีใจแฮงคราวที่แล้วข่อยเสียเที่ยวพี่น้องเอ้ยข่อยเบิดค่าน้ำมัน800ค่าเรือข่อย400กว่าแล้วก็ค่าทางด่วนข่อยขาดทุนย่อยยับพี่น้องมื้อนี้ข่อยได้แล้วข่อยดีใจคักอาจารย์ดีใจแฮง ดีใจ ดีใจที่พ้อเห็ดอะจ้ะพี่น้อง อุ้ย เบิ่งอันนี้จ้า อันนี้กอน้อย พอได้ ตัด ถือกล้อง งามบ่พี่น้อง งามงาม โอ้ย ถึงว่าเบิ่งจ้ะ เบิ่ง เบิ่งเนี่ย โอ้ เฮ้ย คัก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  อันนี้ก็สิเน่าแล้ว นี่ข้างๆ เนี่ย เนี่ย เน่าแล้ว ตัดถิ่ม ตัดถิ่มเด้อ ตัดถิ่มเลย โอ้ย คัก สงามสะออนสะออน ใส่กะต่า เอาดอกน้อยตรงนี้ นี่ก็มี ตรงนี้ก็มีจ้ะ นี่จ้ะ สามดอก อยู่สิเลอ มีดข่อยอยู่สิเลอ จ้ะ นี่จักดอก อันนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า <laughs> เว้าเล่น <laughs> เว้าเล่น <laughs> ดอกตุ่ม ดอกกันตุ่มตุ่ม นี่ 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 ใช่ละ หน่อยก็เอา โอ้ย ขี้ดินหลายคัก ขี้ดินหลาย นั่นน่ะ โอ้ โอ้ เหี่ย เหี่ย กะต่าเหี่ย อันนี้ก็บ่งามแล้วจ้ะ มันเริ่มสิเฒ่าแล้ว โอ้ยเนาะ เนี่ย เบิ่งข้างล่าง อ๋อ นี่งามเติบอยู่ กันเลย เหยียบไปแล้ว สามดอก ดูว่า โอ้ย ก็ว่าแต่ข้อยเหยียบมัน บ่ได้เหยียบ โอ้ย มันงามอยู่จ้ะ ดอกงาม เบิ่งหัว เบิ่งหัวพี่น้อง เบิ่งจ้ะ แม่งหยังเนาะ มาไต่ตุ๊กตาข้อย งามคัก อวบๆ เนี่ย ตัด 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 ออกแต่แม่ ติดแน่นแท้ มันถือมือหนึ่งตัดยาก <laughs> ถือมือหนึ่งถือกล้องก็สิตัดยากจ้ะ เอาไปเทิงอันนั้นเลย ดอกใหญ่ ดอกเดียว นี่ดอกมัน โอ้ย โอ้ย พี่น้อง ฮากมันยาวคักเว้ย อันนี้ติด อันนี้จ้ะ ติดฮากไม้ ยังว่านี่ แตก แตกเลย เหง้ามานำจ้ะ เหง้าติดมานำ เบิ่งจ้ะ เหง้ามัน หนักเติบอยู่จ้ะ เป็นขี้รา เอาซะซ้ำ เอาซะ คิดว่ามันสิบ่รอดดอกจ้ะ นี่เด้ โอ้ย ขอโทษจ้ะ นี่ จ่งไว้มันใหญ่จักหน่อยเนาะจ้ะ ข้อยสิจ่งไว้มันใหญ่ อันนี้มันก็เหลืองแล้ว ข้อยก็เอาจ้ะ เหลืองเลยจ้ะ ไปเอาจ้ะ แต่ว่าจ่งอันดอกนี้ไว้ เอากอที่มันเหลืองๆ ไป เพราะว่าจ่งไว้มันก็เสียจ้ะ มันเน่า อันนี้ก็สิจ่งไว้ สีมันเป็น ก็ใส่ได้อยู่จ้ะ ดอกมันน้อย เอาอันนี้ก็ต้องเอา นี่ก็ต้องเอา มันเหลืองเลยจ้ะ เนี่ยจ้ะ เบิ่งดอก เฒ่า เฒ่าจ้ะ เอาถิ่ม ได้กินแล้ว เบิ่งพี่น้อง เห็ดมันบานถ่าข่อยจ้ะ งามงามพี่น้อง โอ้ย ข่อยสะออนแท้คัก ข่อยสะออน สะออน เบิ่งดอกมันว่ะ เบิ่งจ้ะ โอ้ย ข่อยละสิดึงมาอันนี้ออกเลยจ้ะ โอ้ย แต่แม่นละหิละหัวแท้ ละหิละหัวเนาะ ละออจะนับจะน้อยเด้อ ออคลัง ออกุล โอ้ย งามงาม งามอีป้ออีแม่ เบิ่งนะ เบิ่งดอกมันนะ เบิ่ง เบิ่งจ้ะ เบิ่ง เบิ่งดู โอ้ย สะออน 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 เบิ่งนี่พี่น้อง โอ้ย ดอก เอานี่ เอานี่จ้ะ เอานี่จ้ะ โอ้ย น้องเอ้ย วาสนาปูดำ ได้กินเห็ดดำแล้วทีนี้ ขายจนว่าเจ้าของบ่ได้กินน่ะจ้ะ ขายเอาเงินค่าน้ำมันรถอะจ้ะ ค่าทางด่วน <laughs> ว่าเจ้าของบ่ได้มีกิน เบิ่งพี่น้อง เบิ่งดอกเนี่ย โอ้ย ปล่อยแม่ <laughs> สอนนำข่อยเบิ่งจ้ะ เห็ดอีหยังกะดอกกะเดี้ยมาใหญ่คักแท้ เห็ดใหญ่คักเนี่ยจ้ะ โอ้ย พี่น้อง สอนข่อยแน่ โอ้ย วางอันนี้ก่อนเด้อจ้ะ เบิ่งอันนี้ เบิ่งนี่เด้อดอก ละหิละหัวคลังเลย จะนับ อ๋อ จะนับ โอ้ย อ๋อ เนี่ย บ่แม่น 300-400 กรัมบ่จ้ะ ดอกท่อมนี่นะ นี่จ้ะ กะเบิ่งกอนี่จ้ะ เนี่ย เบิ่งกอนี่ โอ้ยจ้ะ เอานำข่อยแน่ อี จุยยยย กอบักใหญ่ บ่ใหญ่ดอกจ้า พอกินเนาะ งามอยู่จ้ะ ไป ไป เอา สิไปต่อ เบิ่งเด้อพี่น้อง สะออนนำข่อยแม่ง ใส่ละมีด มันแม่นมีดข่อยเสียแล้วบ่บาดนี้ หามีดข่อยบ่พ้อ อันแต่ข้าวเด้อจ้า ข่อยไปหามีดก่อน เบิ่งตัว เบิ่งตัวเด้อ เบิ่งเด้อพี่น้องจ้า เดี๋ยวข่อยสิ โอ้ย หัก หักแล้ว จั่งใดล่ะ โงยก่อนเด้อจ้า เดี๋ยวข่อยสิตัดขาให้เบิ่งจ้ะ โงยก่อน เนี่ยเบิ่งจ้ะ โอ้ย เบิ่ง <laughs> จึงแม่นงาม งามคักงามแน่ ตัดขาออกง่ายๆ สวยเกิน สวยเหมือนนางพญาเลย งามคัก โอ้โห โอ้โอ้ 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 เบิ่งเด้อจ้า ไปเบิ่งเด้อจ้าพี่น้อง มาเบิ่งเห็ดข่อยเด้อ เจ้าสิสะออนนำข่อยบ่ เต็มตาแล้วจ้ะ เต็มตาแล้ว นี่จ้าพี่น้อง นี่เด้อ นี่เด้อ เห็ดข่อยจ้า นี่ เห็นบ่ เห็นบ่ เห็นบ่